โอ้ยวันนี้โฟกัสไม่อยู่บ้านเนี่ยทุกคน โอ้ยเหงาจังเลยกะว่าจะหาคนมาเล่น Bayblade ด้วยซะหน่อย แต่ว่าวันนี้พี่ไม่ได้มากล่องเดียวดิพี่มาสองกล่องเลยนะครับน้องๆอันนี้เป็นกล่องแบบว่าเปิดโล่งนะนี่นี่เห็นปะพี่ว่าพี่ต้องวางก่อนนะครับทุกคน นี่เลย นี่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  แล้วก็มีที่ชูตั้งสี่อันนะแต่ว่าคนเล่นคนเดียววันนี้ แล้วก็ยังมีเหมือนเดิมเลยแต่ว่านะรอบนี้เป็น โอ้ยแสบตาแสบตา Bayblade X ของแท้ เปิดไว้กันเท่ดี เดี๋ยววันนี้ผมคิดว่านะผมอยากเล่น Bayblade มากเลยทุกคนแต่โฟกัสไม่อยู่ก็คือไม่มีเพื่อนเล่นวันนี้ผมจะมาเล่น Bayblade คนเดียวกันทุกคน เล่นแบบเหงาๆแต่ในเมื่อเราเล่นแบบคนเดียวอย่างเงี้ยเราต้องเล่นแบบจัดเต็ม แต่พี่นะเตรียมตัวเซตอุปกรณ์ก่อนนะครับทุกคนอย่างแรกต้องบอกก่อนนะว่าพี่เนี่ยชอบตัวไหนบ้างนะครับทุกคนอืมตัวที่พี่ชอบนะ นี่ นี่ดากูนใช่ ตรงนี้มันชอบมากเลยคือทรงมันเท่อะ แต่ฟิล์มยังไม่ได้แบบทุกตัวนะทุกตัวนี่คือยังไม่ได้แบบว่าบิ้วหรือแบบว่าเปลี่ยนอะไรใหม่นะทุกคนนี่คือเป็นโครงเดิมทุกตัวเลยนะทุกคนแม่ เท่จริงๆคือชอบตรงความมันตีแรงเนี่ยตัวที่สอง นี่เลยแล้วกัน วิสาดล็อต ชอบเพราะอะไรเขาบอก meta ก็เลยชอบแค่นั้นแหละไม่มีอะไรแต่พอเล่นจริงๆอ่ะเฮ้ยมันก็แบบดูสู้ได้จริงๆอ่ะชอบความที่มันเป็นทรงกลมนะทุกคน ต่อไป ต่อไปตัวที่สามแล้วกัน แล้วผมชอบคนนี้ผมชอบคนนี้นะทุกคนเพราะว่าเนี่ยดูบิดเขาดิบิดเขาแบบมันจะมีความแบบเฉียงเฉียงอะแล้วเวลาหมุนมันแบบพร้อมซัดแต่ทุกคนตัวตีได้โคตรโหดอะ เออ มา อีกตัวหนึ่งแล้วกัน ตัวหนึ่งอะไรดี อืม อืมนี่แล้วกัน เพอร์ซิลดาร์ก สีสวยแค่นั้นเลยไม่มีอะไรครับทุกคน สีสวย คือทุกตัวที่ชอบก็คือสีสวยนะมาทุกคนเดี๋ยวเรามาเล่นกันดีกว่านะแต่ว่านะวันนี้เราจะไม่เล่นแบบธรรมดาทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยจะจัดสนามแบบยิ่งใหญ่ สามสองหนึ่ง มันจะไม่เปลี่ยนสีหรอกถ้าเกิดผมดิดนิ้วอะเราต้องเดินไปทำเองใช่ไหมถูกต้องรอแป๊บหนึ่ง และนี่ก็คือสนามแข่ง Bayblade วันนี้ทุกคนโอ้โห เมื่อกี้พี่แค่ปิดไฟแล้วก็เปิดไฟสองสีเฉยๆแต่เล่นคนเดียววันนี้มาอลังการขนาดนี้เลยเหรอเปิดไฟเล่นธรรมดาก็ได้หรือเปล่าเพราะวันนี้พี่เล่นไม่ธรรมดาโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะวางคะแนนไว้เจ็ดแต้มนะทุกคนแล้วเราจะแบ่งเป็นสองทีมทีละสี่ตัวนะ ใครที่ครบเจ็ดกล่องคนนั้นชนะนะครับทุกคนอ่ามาพร้อมนะไปดูนะครับทีมแรกจะมีอะไรบ้างทีมสองจะมีอะไรบ้างนะครับทุกคน ครับไปจัดทีมก่อน อืมแป๊บนึงนะจับเลยคิดอยู่ทีมแรกนะผมจะเอาเป็นนี่มันมีสายโจมตีหน่อยแล้วกันนะสายโจมตีไหน นี่แล้วกันนี่นี่นี่ อันนี้สายโจมตีของทีมแรก อันนี้โจมตีทีมสองแล้วกัน ต่อไปต้องเป็นป้องกันนะ ป้องกันนี่เลยเอ้ยอันนี้จะเป็นสาย stamina เอ้ยนี่สายโจมตีนะแป๊บนึงนะ นี่อันนี้สาย stamina นะทุกคนเดี๋ยวเราจะ เอาวิสาดล็อตอยู่กับตัวนี้แล้วกันส่วน อ่า ส่วนฟ็อกบัตอยู่อย่างนี้แล้วกันนะทุกคนโอเค ต่อไปก็จะเป็นสายป้องกัน สายป้องกัน มันมีใครบ้างนะทุกคน <laughs> แป๊บนะ สายป้องกันเหรอ อืม ฟิล์มว่าเอาเป็น นี่แล้วกัน นี่ อันนี้ ตัวนี้นะครับทุกคนกับตัวนี้ ใช่ไหม ไป จัดไว้อย่างนี้แล้วกันนี่ นี่ อีกตัวหนึ่งอันนี้เราจะเป็นตัวแถมนะปกติเขาจะมีสามตัวใช่ไหมแต่นี้เล่นสี่ตัวโอเคป่ะทุกคน ผมสุ่มเลยผมอยากหยิบตัวไหนบ้าง ตัวสุดท้ายของแต่ละทีมนะครับทุกคน นี่เลย ผมจะหยิบเป็น อ้าวผิดอัน นี่ก็จะเป็นฉลามนะครับผม Shark Egg นะครับกับน้องไรโน่นะครับผมทุกคนมา พร้อม แต่เราจะมาดูกันนะครับว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะ มาครับทุกคนเดี๋ยวผมจะเอาทั้งสองทีมนี้มาใส่ไว้ในกล่องแต่ละสีนะครับทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวเกิดผมหยิบเนี้ยมันจะแบบดูแบบว่าฟิกเกินนะครับว่าคนนี้เจอคนนี้เดี๋ยวผมจะสุ่มนะทุกคนนี่นะครับทีมนี้นะไว้นี่ก็เลยกล่องเหลืองนะทีมสีเหลืองนะทุกคนแล้วก็นี่นะ ทีมสีเขียวนะใครเชียร์ใครนะครับคอมเมนต์มาบอกเลยนะทุกคนไปครับ มา มาจากนั้นครับเราเล่นคนเดียวทุกคนเพราะฉะนั้นชูดคนเดียวนะครับมา นี่ได้แล้ว คนแรกตัวแรก เวแรก ที่เราจะที่จะมาเจอกันนะครับทุกคน ได้แก่ รักทุกคนนะครับ มาพร้อมนะครับทุกคน หุ้ย นี่นะจะเป็น Shark Egg นะครับกับ Viper Tail ดูนะครับแล้วก็นี่คือบิดนะครับนี่สายโจมตีใช่อันนี้เป็นเป็นสาย stamina ป้องกันนะ ใช่ไหมทุกคนคอมเมนต์บอกได้นะครับมาใส่ไปเลย ทีม Shark Egg เป็นตัวแทนจากทีมสีเหลืองและทีม Viper Tail เป็นฝั่งจากสีเขียวทุกคนคิดว่าใครจะชนะคอมเมนต์มานะครับคิดว่าทุกคนคิดว่าทีมไหนชนะนะ พร้อมนะครับเกมแรก three two one go shoot ไปแล้วครับ อุ้ยเมื่อกี้ ไฟ Extreme Line ขึ้นมานะครับทุกคนแล้วจังหวะนี้ครับผม ดูเชิงกันไปนะครับอุ้ยโดนตีอีกทีแล้วเอ้า โอ้ชนะฉลามแพ้ไปนะครับทุกคน อันนี้เป็น spin finish นะครับผมทีมหนึ่งแต้มนะครับเป็นฝั่งของสีเขียวนะครับทุกคนครับผมแหม่สีเขียวนำไปหนึ่งแต้มนะครับช่วยจำด้วยนะครับทุกคนมา มาต่อไปนะครับตัวที่สองนะครับผมมาสุ่มกัน มา ฮึบอุ้ย วิสาดอทกับไลโน่นะครับทุกคน คือที่ผมหยิบตัวนี้มาเพราะว่ามันตัวเล็กนะผมชอบความเล็กของมันมา เดี๋ยวเราจะมา shoot กันดีกว่านะครับที่ shoot อีกอันนึงเลยนะ มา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  พร้อมนั้นทุกคนเดี๋ยวดูนะครับว่าทีมสีเหลืองเนี่ยจะได้คะแนนคืนหรือเปล่านะครับทุกคน เกมสองนะครับ three two one go shoot ไปแล้วครับผมโอ้โหดูขนาดตัวนี่คือรู้เลยนะครับผมแต่ว่าวิสาไม่ใช่แต่ว่าวิสาเราจะเป็นสาย stamina นะ แล้วก็ เอา spin finish นะยังฆ่าไม่เสร็จนะครับทุกคนจะบอกว่าไลโน่เนี่ยเขาก็เป็นสายแบบว่าป้องกันหรือว่า stamina เหมือนกันนะเขาอยู่ตรงกลางแล้วเขาชนกันแต่สู้ขนาดตัวไม่ไหวเพราะฉะนั้น spin finish สีสีเหลืองชนะไปหนึ่งแต้มนะครับผมตอนนี้เสมอกันอยู่ที่หนึ่งหนึ่งนะครับทุกคนครับผมเหลือกันอีกคนละหกแต้มนะครับมาต่อกันยาวๆนะครับทุกคนเชียร์ทีมไหนคอมเมนต์มานะครับทุกคน คอมเมนต์ว่าฟิล์มสุดหล่อ มาครับคู่ต่อไปครับ หุย อันนี้ครับผม อันนี้เฮลฮัมเมอร์ใช่ไหมแล้วก็ฟ็อกบัต เกมสาม three two one go shoot ไปแล้วครับผมแล้วก็พูดชนกันอย่างเอามันครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยแล้วจังหวะนี้ครับ เกิดการ burst เกิดขึ้นนะครับผม โอ้โหตูดบิน ตูดบินเลย นี่นะครับ บิดกระจายออกจากตัวนะครับเป็น burst finish นะครับทุกคนโอเคครับเมื่อกี้เกิดการ burst นะครับทุกคนก็กลายเป็นว่าทีมของสีเหลืองนะครับได้ไปสองคะแนนบวกกับหนึ่งเป็นสามคะแนนนะครับผมและทีมสีเขียวยังได้หนึ่งแต้มอยู่นะมาตัวท้ายคู่นี้เดือด ไม่ เดือดเดือด ดูที่ นี่นะครับตัวที่ผมชอบนะครับกับตัวที่ผมชอบเหมือนกันเป็นสายโจมตีนะ เดี๋ยวดูอันนี้เกมที่สี่นะครับทุกคนมา three two one go shoot ไปครับผมแล้วโอ้โหไฟ streamline มาแต่ว่าอุ้ยเข้ามาไม่มีใครโดนใครเลยเมื่อกี้นะครับหลบกันไปหลบกันมาแล้วจังหวะนี้เหมือนว่าทุกคนแรงอ่อนแล้วยังไงดีโอ้โห นี่ครับตี spin finish ไปให้เพื่อนนะครับผมสำหรับ ตีคะแนนให้ไปให้เพื่อนนะครับหนึ่งแต้มนะครับผมอันนี้เป็น spin finish นะครับผมทีมสีเขียวได้ไปอีกหนึ่งแต้มนะครับทุกคนกลายเป็นสามต่อสองนะครับตอนนี้นะครับทีมเหลืองได้สามทีมเขียวได้สองนะครับทุกคนอ่ะพอเราครบรอบปุ๊บเราจะจับเข้ากล่องใหม่นะครับ จากนั้นใครครบเจ็ดก่อนชนะ ไอ้แบบเป็นโหมดใหญ่ไง อันนี้คิดเองนะทุกคนคิดเองลองไปคิดกัน ลองเล่นตามได้นะครับทุกคน ผมเขย่าซับแบบแย่เลยมาพร้อมเดี๋ยวตานี้ใครเจอใครนะครับทุกคนมาใครอยากเห็นใครเจอใครคอมเมนต์มานะครับ มาเกมต่อไปเกมที่ห้าครับ หุย น้องไดโนเสาร์นะครับเมื่อกี้แบบหุยขอโทษนะเพื่อนเดี๋ยวเราจะมาแก้เกมให้กับน้องไดโน่นะสายโจมตีกับสาย stamina ป้องกันเดี๋ยวมาดูกันนะว่าใครชนะนะครับทุกคนเกมที่ห้านะครับทุกคน three two one go shoot ไปแล้วจังหวะนี้ แล้วน้องไดโนพยายามจะโอ้ยโดนตีกระเด็นแต่ยังไหวอยู่ยังไหวอยู่เฮ้ยดูดิเวลาตีมันกระโดดด้วยโอ้ยโอ้ยโอ้ย พันจัด แล้วจังหวะนี้ spin finish นะครับผมทีมไดโน่ได้ไปหนึ่งแต้มนะครับผมทีมสีเขียวนั่นเอง ตอนนี้ก็เป็นเสมอสามสามนะแต่เมื่อกี้ คือไปดูรีวิวมาเขาบอกว่าเวลาตีอ่ะเอ้ยเวลาชูใช่ไหมมันจะกระโดดมันกระโดดจริงๆเมื่อกี้ เฮ้ยอย่างเฟี้ยวเลย อย่างเฟี้ยวอ่ะชอบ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 มาตอนนี้เป็นสามสามเสมอกันแล้วนะครับทุกคน มา อีกนิดเดียวนะทุกคนอีกคนละสี่แต้มเท่านั้นนะถ้าเกิดใครตีออกตรงกลางนี่ได้สามแต้มนี่คือแบบ คือมีชัยไปกว่าครึ่งนะทุกคนครับมา ได้เป็นชาร์กเอกกับนี่ครับผมดันบัตเตอร์นะ มา เกมที่หกครับ three two one go shoot ไปครับแล้วจังหวะนี้อุ้ย เอ็กซ์ ซี ไนทั้งคู่เมื่อกี้ แต่ว่าตามหลังกันไปไม่มีใครตีใครนะครับแต่ตอนนี้ดูเชิงกันแล้วเมื่อกี้หมดแรงแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับตอนนี้ดูเชิงนะทุกคน คือสายโจมตีเหมือนกันไงแล้วก็โอ้โห spin finish ไปนะครับทุกคน โอ้เรียบร้อยครับ ทีมเหลืองได้ไปอีกหนึ่งแต้มนะครับเป็นสี่ต่อสามตอนนี้ไปเร็วๆเลยนะครับทุกคนมา ต่อไปนะครับ วิสาดล็อต กับฟ็อก บัชนะครับทุกคนมาดูกันต่อเลยครับ ตาที่เจ็ดนะครับทุกคน three two one go shoot ไปแล้วจังหวะนี้ อุ้ยเขาซีตีไลท์ด้วยเหรอเมื่อกี้ แล้วดูเชิงกันแล้วยังไงดีตีกันตีกันไม่เบานะทุกคน เมื่อกี้มีอ้อมไปตีด้วยนะครับทุกคน โอ้โหแต่เหมือนว่า เรียบร้อย กลายเป็น ห้าต่อสามนะครับผมทีมสีเหลืองได้ไปอีกหนึ่งแต้มนะทุกคนนะเอาไปรับผลครับ นี่นะ ไ i เปอร์เทลกับฮิวแฮมเมอร์ ตาที่แปดครับ three two one go shoot โอ้ยโอ้ยเรียบร้อยโอ้ย ไม่น่าเชื่อ อันนี้เข้าไปช่องนี้นะครับ ทีมนี้ ได้ไป สองแต้มครับทุกคน เพราะฉะนั้นทีมที่ชนะก็คือทีมสีเหลืองนั่นเองจบไปที่สกอร์เจ็ดต่อสามทุกคน เดือดมากเดือดมากทุกคน โอ้ จบกันไปแล้วครับสำหรับการเล่นในครั้งนี้โห โอ้ยทุกคนเอาจริงนะ เล่นคนเดียวเนี่ย ก็ยังน่าเบื่ออยู่ดีอ่ะต้องเล่นสองคนนะเนี่ยเฮ้ยฟิล์มว่านะรอน้องกลับมาจากโรงเรียนดีกว่านะทุกคน เฮ้ย อ่ะเอาเป็นว่าทุกคนใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยนะใครมีการบ้านทำให้เสร็จก่อนแล้วค่อยดูคลิปนะทุกคนเข้าใจไหมแล้วก็ถ้าเกิดใครใกล้นอนพรุ่งนี้ไปเรียนเช้านอนไวๆแล้วก็ค่อยดูฟิล์มตอนเลิกเรียนทำการบ้านให้เสร็จนะครับทุกคน ไปเล่นแล้วก็เก็บด้วยเข้าใจไหมแต่ไม่ใช่กับผมรอเล่นรอเล่นเก็บก่อนไป โอ้ยวันนี้มันจริงๆเลยนะเนี่ยโอ้โหแล้วมีใครเชียร์ถูกมั้งเนี่ยคอมเมนต์หน่อยนะ
ขอบคุณที่รักกันนะ ขอบคุณที่มีกันนะ โอ้ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไร เพื่อในความในใจที่มีต่อเธอ Thank you for having นะ อยากขอบคุณที่เราได้มาพบเจอ ฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธอ อยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน